โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกว่าเราควรจะเก็บอะไรดีใน Heist Cayo Perico หรือที่ผมเรียกง่ายๆว่า Heist เรือดำน้ำก็คลิปนี้จะมาแบบสั้นๆง่ายๆ ตามสไตล์ของผมนะ ก็คือจะไม่ได้ลงลึกอะไรมาก แต่ที่แน่ๆเนี่ยจะมีสาระแล้วก็มีประเด็นหลักที่เราต้องพูดถึงอย่างแน่นอน มาดูอย่างแรกที่ผมจะพูดถึงนะก็คือเป้าหมายหลักอ่ะเราจะเก็บอะไรดี เป้าหมายหลักเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญอันดับต้นๆของ Heist เรือดำน้ำเลยนี่แหละ ถ้าเราไม่เก็บเป้าหมายหลักมันก็จะผ่านไฮนี้ไม่ได้ นี่ตามที่เราเห็นเลยนะ พวกเป้าหมายหลักเนี่ยมันก็ต้องใช้ดวงสุ่มเอานะ ถ้าเราดวงดีหน่อยก็จะสุ่มได้เสือดำมันก็จะเป็นของที่ขายได้แพงที่สุดเลย ได้ราคาดีที่สุด แต่ว่ามีโอกาสได้ยากมากที่สุดเหมือนกัน มันแทบจะไม่มีใครเคยได้เลยอะที่ผมเห็นนะ ผมก็ไม่เคยได้เหมือนกัน แล้วก็ที่ถูกที่สุดเลยก็คือเทกิล่า เทกิล่าก็จะขายได้ราคาต่ำที่สุดประมาณไม่ถึงล้านนะประมาณ 900,000 แต่ถ้าเอาจริงๆนะ จะอันไหนแม่งก็คุ้มหมดอะเราไม่จำเป็นต้องสุ่มใหม่นะ ถึงจะได้เตกิล่าหรือว่าจะได้อะไรที่มันราคาไม่แพงมาก ผมแนะนำให้เล่นไปเลยเป้าหมายหลักเนี่ยยังไงมันก็คุ้มอยู่แล้ว และยิ่งถ้าเล่น hard mode นี่ก็ สบายๆนะ เงินแม่งเยอะอยู่ดีอะส่วนต่อมาสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเป้าหมายรอง แล้วก็เป็นสิ่งที่มีคนถามผมมากที่สุดแล้วนะ ก็เลยมาทำคลิปนี้อธิบายให้รู้กันไปทั่วหน้าเลยสำหรับอันดับหนึ่งของเป้าหมายรองก็คือทองนั่นเอง เพราะว่าทองเป็นสิ่งที่ได้เงินดีที่สุดแล้วก็เก็บยากที่สุดเหมือนกัน เพราะว่าการที่เราจะได้ทองเนี่ยเราต้องใช้ผู้เล่นอย่างน้อย 2 คน แล้วก็ไอ้ทองเนี่ยมันจะสุ่มเกิดแค่ในบริเวณบ้านของรูบิโอหรือว่าบ้านของคนที่เราไปปล้น แค่นั้นมันไม่ได้ไปสุ่มเกิดในป่าหรือว่าในสนามบินอะไรพวกนั้นนะแล้วก็ห้องที่มันมีทองอยู่เนี่ยเราต้องไป scope ต้องดูกล้องวงจรปิดเอาเท่านั้น ส่วนวิธีการเข้าไปในห้องพวกนี้ก็ต้องไปฆ่าการ์ดที่อยู่ในบริเวณ map ในตัวบ้านนี้ที่มันจะเดินลาดตระเวนแบบทั่วบ้านประมาณเนี้ยนะแล้วก็ไปฆ่ามันแต่อย่าฆ่าหมดนะเก็บเอาไว้ประมาณ 2-3 ตัว เพราะว่าถ้าเราฆ่าหมดเนี่ยเกมมันจะ over ได้แบบการ์ดมันจะ alert และทุกการ์ดที่เราฆ่าก็จะมีโอกาส drop การ์ดที่เราต้องใช้เปิดประตูเพื่อเข้าไปเอาทอง ส่วนใหญ่ผมฆ่า 2-3 ตัวมันก็ drop ใบหนึ่งแล้วส่วนการ์ดอีกใบหนึ่งก็ขึ้นไปเก็บเอาบนตึกชั้นสูงที่สุดในบริเวณตัวบ้านนะ แค่นี้ก็ครบ 2 อันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะสำหรับทองเนี่ยถ้าเอาจริงที่ยากที่สุดก็คือต้องไปหาเพื่อนมาเล่นด้วยนี่แหละส่วนของที่แพงลงมาก็คือภาพวาดแล้วก็โคเคน อันนี้เนี่ยจะเป็น solo friendly นะสำหรับคนที่เล่นคนเดียว ถ้าเราเล่นแบบโซโล่หรือว่าเล่นคนเดียวก็มองหาของ 2 อย่างนี้จะดีที่สุดนะส่วนพวกที่มูลค่าต่ำต้อยที่สุดเลยนะก็คือกัญชาแล้วก็เงินสำหรับเงินเนี่ยจะได้มูลค่าน้อยมากที่สุดเลย ถ้าเป็นไปได้นะถ้าเรามีตัวเลือกเนี่ยก็เลือกเก็บอย่างอื่นดีกว่า พวกยาพวกกัญชาพวกอะไรอย่างเงี้ยนะอย่าไปเก็บเงินเลย แต่ถ้าจริงๆถ้ามันไม่มีอย่างอื่นให้เก็บแล้วก็เก็บไปเถอะนะจะเรื่องมากทำไม แล้วก็ผมแนะนำให้ระวังเรื่องหนึ่งนะก็คือเรื่องเวลา แนะนำให้เราคำนวณเรื่องเวลาดีๆ ถึงเราจะสุ่มได้ของดีอย่างเช่น สุ่มได้โคเคน แต่ว่ามันอยู่ไกลเงี้ยมันอยู่ตรงนู้นเลยสุด map ถึงมันจะดีก็จริงได้เงินเยอะกว่าก็จริง แต่ว่าเราใช้เวลาเดินทางไปนะ มันก็อาจจะไม่คุ้มก็ได้ แล้วก็อันนี้คือ map ที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เล่น Heist เรือดำน้ำมันคือจุดหมายทุกอย่างใน map ทั้งที่ถ่ายรูปแล้วก็ทางหนีแล้วก็ item อะไรประมาณนี้ลองอ่านเอาดูเลย มีบอกทั้งหมดเลยนะ รวมถึงเป้าหมายรองด้วย ส่วนที่เป็นรูปตีนหรือว่ารูปเท้าสีส้มเนี่ย มันก็คือทางหนีนะ บางที่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปถ่ายรูปก็ได้ เพราะว่ามันปลดล็อกให้เรามาอยู่แล้ว ถ้าถ่ายรูปไม่ติดก็ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วก็ item เนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ spawn ในจุดที่เราเห็นนะ มันไม่ได้ spawn ในทุกที่ที่อยู่ใน map นี้ เพราะว่ามันจะสุ่มจุด spawn ใหม่ทุกครั้งที่เราเล่นไปเรื่อยๆ เพราะงั้นถ้าเราไปในจุดใน map เราไม่เจอ item ก็ไม่ต้องตกใจให้ไปที่จุดอื่นแทนนะ เพราะว่ามันจะสุ่ม รวมถึงเป้าหมายรองด้วยนะ บางทีเราก็ไปแล้วไม่ได้เจอแบบที่เดียวซ้ำๆ เพราะว่ามันจะสุ่มไปเรื่อยๆ ขอให้เข้าใจประมาณนี้อ๋อแล้วก็ขอบอกเกริ่นไว้หน่อยนะว่าถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปที่ผมเล่นเป็น gameplay ให้ดูแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบ Heist เลย ก็แนะนำให้ไปดูนะ เพราะว่ามันมีหลายเทคนิคแล้วก็มีหลายประเด็นที่มันสำคัญมากๆ ถ้าเรายังไม่เคยดูเนี่ยก็แนะนำให้ไปดูก่อน และถ้าเกิดว่ามีคำถามสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลย อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย